ครับ ผมชื่อเด็กชายประสิทธิ์ยาลมรัตน์อยู่ชั้นป ห้า ทับหนึ่งเลขที่ที่สิบสาม
My name is William Sujan. I am grade five slash nine, number fourteen.
พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มสองครับ
We are represent group two.
วันนี้เราจะมานำเสนอกล่องใส่ผลิตภัณฑ์ที่ที่ Happy Brownie
Today we are going to be showing you a product called Happy Brownie.
สามารถใส่บราวนี่กรอบผลไม้ตากแห้งและธัญพืชได้ถึง สิบสองชิ้น และมีเบอร์โทรจะอยู่ที่กล่องครับ
Which can contain up to twelve crispy brownie, dry fruit, and whole grain, and have phone number on the box.
ไม่มีสารกันบูด
No preservative.
บรรจุภัณฑ์สามารถมองเห็นด้านในได้และ ถือได้สะดวกสบายเพราะมีหูจับอยู่ด้านบนของกล่อง
Packaging can be seen inside, inside to be easy to hold because there is a handle on the top of the box.
บราวนี่ข้างในห่อด้วยพลาสติกอีกชั้นเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม
The inside of the brownie is wrapped on another layer plastic of plastic. The preservative for stopping matter. ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภกิจเตชะบุญสมนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอบรรจุภัณฑ์ของกลุ่มหนึ่งนะครับ บรรจุภัณฑ์ของเราจะเป็นแบบทดลองก่อนนะครับ บรรจุภัณฑ์ของเราจะทำมาจาก กระดาษแข็งนะครับ หูหิ้วของเราจะทำมาจากกระดาษนะครับ และบรรจุภัณฑ์ของเราจะมีพลาสติกใสไว้ตรงนี้ครับ เพื่อดูสินค้าข้างในนะครับ และข้างหน้าของพวกเราก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์สวยๆนะครับ และโลโก้ของเราก็จะสื่อถึงคนที่กินเมนูขนมปังสดบิสกิตสอดไส้มะม่วงกวนของเราและยิ้มมานะครับ บรรจุภัณฑ์ของเราสามารถเปิดได้ง่ายนะครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Uh, triangle shape and and it handle in side. In this side is a call, call number and I D line. And this is Q R code. It costs twenty-five baht. It's easy to open. This is a method of open.
And I can't wait till we can break apart the
วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เป็นเอาวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับของกลุ่มสี่นะครับ เป็นแพ็กเกจสวยๆแบบนี้นะครับ ก็แพ็กเกจของเราเนี่ยก็เป็นแพ็กเกจของกลุ่มที่สี่แพ็กเกจของเราเนี่ยออกแบบมาให้มีซิปล็อกนะครับ จึงสามารถเก็บเนื้อจระเข้ไว้ได้นานนะครับเอาลืมบอกไปเลยครับ ก็คือผลิตภัณฑ์เอ้ยแพ็กเกจของเราเนี่ยสามารถใส่เนื้อจระเข้ได้นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ เป็นโลโก้แพ็กเกจของเรานะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกใสเอาไว้สามารถดูผลิตภัณฑ์ข้างในของเราก็คือเนื้อจระเข้ของเราได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเบอร์ติดต่อครับ เป็นเบอร์ติดต่อทางไลน์นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนประกอบแล้วก็จะมีเป็นอ่าเป็นอย.นะครับ ก็คือเรารับประกันคุณภาพเลยครับห้าดาวไปเลยนะครับแพ็กเกจนี้ ก็ดูออกมาให้แบบว่าเรียบง่ายแต่ว่าสดใสน่ารักนะครับ ด้านหลังก็ คิว อาร์ code ตรงนี้เป็น คิว อาร์ code เบอร์ติดต่อกับ คิว อาร์ code ส่วนลดนะครับ คิว อาร์ code ส่วนลดเนี่ยก็คือจะลดช่วงปีใหม่นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือน สิบสอง นะครับ จะลดทุกๆปีใหม่นะครับ มันจะเป็นเมื่อเราสแกนเข้าไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเป็นร้านนะครับ แล้วก็สุ่มเลขเลขร้านนะครับ ว่าสมมุติว่าเราเข้าไปแล้วเรากดสุ่มปุ๊บเราสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะเราก็จะได้ลดเท่านั้นนะครับ ลดสูงสุดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการผลิตภัณฑ์หรือแพ็กเกจของเรานะครับ แพ็กเกจ จระเข้ฟรุ้งฟริ้ง Crocodile Sunny นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ